สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะเป็น วันพฤหัสเนาะ ก็ จู่ๆ หิมะก็ลงอีกแล้ว มันเพิ่งละลายหายไป เมื่อ สองสามอาทิตย์ที่แล้วเนาะ แบบละลายไปเลยอะ่ะ ก็อาจจะมีแบบ เป็นก้อนๆที่เขาเกตทิ้งไว้อยู่บ้าง แต่ตามถนนตาม ตามทางเดินอย่างเงี้ย ละลายหมดแล้ว แต่วันนี้มา ลงแบบ มากับลมเลยอะ ลมแรงมากๆ โอ้ยอุ้ยกระต่าย กระต่ายป่า วิ่งออกมาจากบ้านคน ส่วนมากบ้านเขาจะไม่มีรั้ว <laughs> มันมาจากป่ามันก็เข้ามาหาของกิน ตอนนี้หิมะลงมาพร้อมลม มันจะเป็นแบบ ปุยๆอะครับ ลงแบบปุยๆอะ ตะกี้ก้อนใหญ่กว่านี้นะ ไม่รู้มันจะลงลงทั้งวันหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่อะมันเริ่มเข้า หน้าร้อนแล้วอะ มกรากุมภามีนาจะเข้าเมษาแล้วอะ เดือนสามแล้ว หลายคนก็คิดว่ามันไม่น่าจะลงอีกแล้วนะ แสดงว่าอากาศมันเย็นมาก ตะกี้ลมแรงแบบ แรงมากเลยนะ <laughs> ใส่หมวกอยู่นี่ปลิวเลย เนี่ยครับมันเริ่มเป็น ปุยปุยเม็ดใหญ่อีกแล้ว เป็นช่วงๆ อากาศอยู่ติดลบเท่าไหร่ไม่ได้ดูนะตะกี้ แต่เดาเมื่อวานลบหนึ่ง วันนี้เดาเอาน่าจะลบสองถึงสาม ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวลองหยุดนิ่งสักพักนึง เนี่ยครับจะเห็นว่าเป็นหิมะ เป็นปุยๆสายฝนแต่ว่ามันปิวๆแบบ นุ่มๆอ่ะ ผู้คนนี่ไม่มีเลยนะ <laughs> เมืองร้าง แป๊บเดียวเองนะ ขาวโพลนเลยอะ แต่ เดานะ คาดว่าคงตกไม่นานหรอก เพราะว่ามัน ใกล้จะหมดหน้ามันแล้ว เงียบเหงามากเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่ง ท้องฟ้าก็มืดครึ้มสีขาว จะสังเกตว่าลมแรงมากเลย แต่อาจจะไม่ได้ยินเสียงมั้ง เพราะว่าลมมันมาพร้อมหิมะ บ้านหลังใหญ่มากเลย เดี๋ยวเอาไว้วันไหนมีเวลาแบบ เต็มๆจะมา เดินชม บ้านเมืองคนสวีเดนให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ เริ่มเม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว <laughs> เริ่มเม็ดใหญ่แล้วสังเกตได้ แต่คิดว่าคงไม่นานหรอกเนี่ย มัน มันก็แค่บนบนดิน ทางโน้นที่มันขาวโพลน ทางเดินลงมามันก็ละลายแล้ว พอข้างล่างถนนเนี่ยมันมีท่อไง <laughs> มันร้อน อีกอย่างรถมันวิ่งไปมาตลอด แต่ ตรงทางเดินนู้นมันเป็นดินกับหญ้า ข้างบนนู้นก็เป็นเนินขึ้นไปนิดนึงครับ ถ้าเคยเคยดูคลิปผมไปเก็บไอ้บลูเบอร์รี่อะ เลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นป่าบลูเบอร์รี่ เลี้ยวขวามาก็จะเป็นบ้านผม ส่วนมากก็จะเป็น อพาร์ตเมนต์ห้องเช่า ทั่วสวีเดนเลยนะครับ มีแต่อพาร์ตเมนต์ห้องเช่า เพราะว่าอะไร บ้านมัน แล้วแต่คนชอบอ่ะ บางคนอยากอยู่บ้านแต่ค่าใช้จ่ายมันเยอะ หน้าร้อนตัดหญ้า หน้าหนาว ขูดหิมะ ค่าไฟแพง เปิดความร้อน ค่าน้ำแพง บางคนก็เลือกที่จะอยู่อพาร์ตเมนต์มากกว่า มันสะดวก น้ำมัน เขาเขาน่าจะคิดในราคาค่าเช่าแล้วน้ำ ในอพาร์ตเมนต์ไม่เสียค่าน้ำนะครับ เสียแต่ค่าไฟ บางคนก็ เปิด Wi-Fi เปิดคอมทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนอ่ะ ไม่เคยปิดอ่ะ มีนะ แต่ผมเองอะผมปิดนะ ถ้าไม่อยู่บ้านผมปิด Wi-Fi เพราะว่าจะเปิดไว้ทำไมมันไม่มีคนเล่น เนี่ยครับอพาร์ตเมนต์ทั้งนั้นเลย นะครับมันจะเป็น ขาวโพลนแบบนี้ มันจะเป็นปุยๆ โอเคครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ